สวัสดียามค่ำครับผมพี่น้อง เวทีก็ตั้งขึ้นใกล้แล้วแล้ว หิวข้าวเด้บัดนี้ เบิ่งร้าน ไปเบิ่งครัวกันนะครับ มีหยังกิน กินข้าวแล้วบ่แม่
กำลังลูก
ครัวเพิ่นเฮ็ดหยังกิน
ต้มไก่จ้า ต้มไก่แซ่บ
ต้มไก่เหรอ
จ้า
ไปดูซิต้มไก่ โอ้ย พ่อเฮ็ดหยังกินพ่อ
ลาบปลา
ลาบปลามาใส่ปลา
ปลา เอฟซีพ่อแหลม
ฮะ
เอฟซีพ่อแหลม
อ๋อ อันนี้ลาบปลา เมนูครัวมื้อนี้ อะไรเนี่ย ต้มไก่เหรอ หาหม่องวางเอาอันนี้ต้มไก่กับอีหยังกัน
กะเพรา
แม่ซื้อโฟมหน่อยค่ะ เดี๋ยวต้องมาซื้อโฟมแม่หนุ่ยด้วยนี่
เท่าไหร่จ๊ะ
5 บาท ไอ้อัน
5 บาทสามอัน
มา มา
ค่ะ อะไรอ่ะ
ฮะ
จ้า
เอาลงไปทำการตักให้พี่นำแหน่ เนี่ยตำบักหุ่งกินบ่ เออ เอาเนี่ยล่ะ เอาต้มไก่กับอันนี้ ผัดอันนี้สองอย่าง โอเค เออ อย่าหลายๆ มันสิ เออ นั่นล่ะ พอแล้ว เพื่อผู้อื่นนำ เออ โอเค thank you เอานั่นนำ เอานั่นนำ เออ ผัดกะเพรา โอ้ ผัดกะเพราหลายแฮงครับ ครัวคุณนุ้ย พอแล้ว thank you ใส่ละข้าวอยู่ใส่ละบัดนี้ บ่มีมือถือเด้ ต้องใส่น้อง ใส่ละข้าวอยู่ใส่ ติ๊กนี่บ่ เออ ข้าวเดี๋ยวๆ จกข้างพี่ พี่จกเองก็ได้ ถือให้หาเนี่ย
มีมดแดงเนาะบัดนี้เนาะ
ฮะ เอาบ่ได้ใส่หยังพ่อ ใส่ลาบติ หนึ่ง แป๊บนึงนะ ข้าวคั่วนี่เลิศสุดแล้วบัดนี้ ว้า ฮ้อน ไปเพื่อครูไก่นำ thank you หยังเนาะแม่ ซะหยังเนาะบัดนี้ โอ้ย อ่ะ โอเค โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว นี่ เอานี้ก่อน เดี๋ยวจะมากิน ซิมก่อน เดี๋ยวซิมมันต้มไก่กัน อื้อหือ อร่อยมาก เด็ดเด็ด ข้าวฮ้อนๆ ครับ แล้วกินกับอัน นี่ อันนี้ผัดกะเพรา อื้อหือ พอก่อน พอก่อน เดี๋ยวมากิน ให้ครบ ให้มันครบก่อน ลูกไก่นอนบ่ทันตื่น นอนได้หยังกินเนาะ อยู่หั่นบ่บ่ บ่อยู่ เรียกแล้วแล้วยามแลงเด็กน้อยก็ไปหาอาบน้ำตัวบัดนี้ <coughs> ไปเบิ่งเต้นเจ้าของกันครับ วันนี้ไหว้พระประจำสัปดาห์นะครับ ช่วงนี้ปองงดน้ำอัดลมบ่กินเลย แม่นว่าบ่กินเลยดอก งดน้อยลง แต่บ่ค่อยกินเลยล่ะ มื้อหนึ่งจะบ่กินเลยล่ะ เทื่อหนึ่ง ถ้าสมมุติมีคนซื้อมาให้จั่งซี้ก็กินอยู่ แต่ว่าให้ซื้อกินเองนี่บ่กินเลยครับ กด <coughs> กด กด เออ บ่ต้องย้ายเอาไว้ก่อน แต่ว่าท้องฟ้าปลอดโปร่งอยู่ ย้ายได้อยู่ มันบ่มาดอก มึงก็เบิ่งแหน่ มื้อนี้มันสิมาบ่มานั่นน่ะ บ่ เอามาผึ่งก่อนก็ได้ มันมีความอับบ่ แบบว่าย้านมันอับ กด กินเข้าไป บ่แม่นว่าย้ายบ่ย้ายเดะ มันอับหั้นดอก เปิดฝาไว้ก็ดี เนี่ย บัดรองเท้าเปียกๆ มึงก็บ่ออกมาตากให้กู นี่รองเท้ามันมีความชื้นอยู่ มันว่าว่ายายเดี๋ยวเอามาผึ่งจักคราวหนึ่ง มันก็หัวมันนั่นน่ะ มันก็เอาไปซั่นตั๊ว อีโพดนี่บ่ฉลาดเลยว่ะ ซื่อคักอยู่ อาบน้ำมาก็เปียกอีกแล้วล่ะกด กินข้าวไป สองรอบ
สาดอยู่ไสเกาะ
นี่ครับ หน้างาน สาดเต็มเลยดิ สาดหน้างานครับ ผมบ่อยากย่างไปฝุ่นหลายแฮง เหงื่อออกอยู่ตอนนี้ ฮ้อน ฝุ่นเป็นยังไงครับ คือบ่เอาน้ำมาหดวะ ไงง่องอยู่เด้มื้อนี้ แม่นหยัง หากินข้าวกัน บ่ มันก็ออกมาผึ่งแหน่ มันอันนั้นน่ะ มันอับ มันบ่ตกง่ายดอก มันสิตกหั่นน่ะ ออกมาผึ่งก่อน ออกมาโลด มันเหม็นอับ ของผู้ใดนี่คือบ่เป็นตาเบิ่งแท้ๆ จมน้ำนี่เนี่ย ฮะ
เดี๋ยวของบิวตี้
เหรอ นี่ แป้งแต่งนงแต่งหน้าก็สิถืกน้ำเปียก เต้นพระเอกวัด ไปถ่าย MV อยู่ ทางพุ้นก็ยายพุ้นน่ะ ชุดแดนเซอร์ ชุดขนเปียกก็ยายครับ มันเปียก มันซุ่ม มันเปียกน้ำเมื่อคืนนี่ มาตากมาผึ่งใส่แดด โชคดียังมีแดด โอ้ ร้านเครื่องสำอางมาอีกแล้ว บ่มีแนวไปซื้อดอกเด้อ ไป กลับไปรถไปกินข้าวเจ้าของดีกว่าไปเลย ครับพี่น้องมาเด้อครับ ไปกินข้าวนำกัน คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ